สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับ วันนี้ผมก็ได้มากับลุงใบนะพี่นะ ผมก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลุงใบแล้วนะครับทุกคน
ทักทายทุกคนกันด้วยนะ ข้าใบ ข้าเนี่ยไม่ได้เข้าป่า ล่าผีมาหลายวันแล้ว เมื่อวานนี้ข้าได้เข้าไปในป่า ได้เจอเข้ากับเจ้าสอน
ครับ
เอ็งอยู่ในหมู่บ้านไหนนะสอน
อยู่หมู่บ้านที่ไอ้แดงอยู่อะไรครับ
ข้ากับน้องแดงเนี่ยรู้จักกันนานแล้วนะ
ครับ
น้องแดงให้ไฟฉายข้ามาด้วย แดงบอกว่า ลุงใช้ไฟฉายเถอะ ลุงใช้แต่เทียนอะ มองทางก็ไม่ค่อยเห็น วันนี้ข้าก็เลยได้ใช้ไฟฉายแล้ว วันนี้เอ็งจะพาลุงไปไหนหรือ
วันนี้ผมจะพาลุงใบเข้าไปปราบผีในถ้ำลุงใบ ถ้ำแห่งนี้ผมไม่ได้มานานมากละ ครึ่งปีแล้วลุงใบ ลึกแล้วก็ น่ากลัว
ที่นี่ข้าสัมผัสได้ กลิ่นอายของความไม่ดี ลุงรู้สึกได้เลยว่าที่นี่ มันค่อนข้างเฮี้ยน
ผมก็รู้สึกได้เหมือนกันลุงใบ กลิ่นเหม็นมากเลยตอนนี้ กลิ่นเหม็นจากข้างในถ้ำโชยมาถึงนี่เลยนะครับ
กลิ่นแรงมากเลย
ครับ
ต้องบอกทุกคนว่า วันนี้ข้าไม่ได้เอาเจ้าสังมา ข้ามาเพียงคนเดียว เจ้าสังยังเด็กนะ สถานที่แบบนี้ ไม่เหมาะกับเจ้าสัง เอ็งจะพาลุงเข้าไปหรือยัง
ไปกันเลยดีกว่าลุงใบ ไปผมพร้อมแล้ว
ไปกันเลยนะ
นั่งนานๆตาลอยตาเหม่อไม่รู้เป็นไรพี่ไป ผมกับลุงใบเข้ามาถึงยังหน้าปากถ้ำแล้วนะครับ ลุงใบสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
ลุงรู้สึกว่า ในสถานที่แห่งนี้มันค่อนข้างเฮี้ยนเลย เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรร้องนะ นั่น เอ็งได้ยินไหม
ผมได้ยิน
ข้างในไม่รู้ตัวอะไรบินนะ เสียงว่อนไปหมดเลย
น่าจะเป็นเสียงค้างคาวครับ แต่น้ำมันลึกมากเลยลุงใบ กลัวว่าจะมีไอ้เหลือมมาดิ
เอ็งได้พกมีดมาไหม
พกมาอยู่ครับ
ดีแล้ว พกติดตัวไว้นะ
ครับ
และของดีที่ลุงให้เองนะ เองติดตัวไว้ตลอดนะ
ลุงใบให้
ตกใจเลยว่ะ
ค้างคาวบินชนลุงใบนะครับ
ที่ลุงให้เองนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อ๋อ ผมเก็บติดตัวไว้ตลอดครับลุงใบ
ติดตัวไว้ดีแล้ว
อืม
มันจะช่วยคุ้มครองเอง
อืม ลุงใบเดี๋ยวผมขอ ของขลังจากลุงใบสักชิ้นได้ไหมลุงใบห้อยอะไรอะครับ เหล็กไหลแล้วลุงใบ
อันนี้คือลูกประคำของลุงเอง ลุงได้มาจากเมืองลับแล ตอนที่ลุงออกมา
โอ้โห ลุงใบขายไหม
ลุงไม่ขาย มันเป็นของดีติดตัวข้า ข้ารักษาเท่าชีวิตข้าเลย
อืม อืม
ลุงไม่ขาย
โหเสียงดังมากเลยนะลุงใบนะ
เองจะเข้าไปหรือยัง
ลุง ผมจะเข้าไปแล้วลุงใบ แต่ลุงใบมั่นใจใช่ไหมว่าลุงใบเอาอยู่
ข้ามั่นใจอยู่แล้ว
ลุงใบปัจจุบันนี้ลุงใบอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ข้า60กว่าแล้ว
โอ้โหยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนี่ยนะลุงใบดูรูปทรง แล้วลุงใบเคยมีภรรยามาก่อนไหม
ข้าไม่เอา
ยังไม่เคยมีเลยเหรอครับ
ไม่มี
อืม
ข้าถือศีลปฏิบัติ ข้ากินผักข้าไม่กินเนื้อสัตว์
อืม
ลูกเมียข้าไม่เอา
อืม
ข้าชอบอยู่แบบนี้แหละอยู่ตัวคนเดียว
โหสุดยอดเลยครับลุงใบผมเลื่อมใสมากเลยครับ เราพร้อมกันหรือยังลุงใบ
ข้าพร้อมตั้งนานแล้วเองนั่นแหละพร้อมหรือยัง
<laughs> โอเค ทำใจก่อน ผมต้องทำใจก่อนทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าข้างในน้ำแม่งมีไอ้เหลือมเปล่า แต่
เดี๋ยวลุงจะนำหน้าไปเอง
พูดจริงเหรอลุงใบ
เองไม่ต้องกลัวไปหรอก มากับลุงน่ะ
ลุงใบสุดจริง
สถานที่ตรงนี้ ดูท่าแล้ว น่าจะแรงเอาเรื่องเลยนี่หวะ
อืม ใช่ลุงใบช่วงหน้าแล้งอะแล้งจัดเลย ช่วงหน้าแล้งอะตรงเนี้ยแรงมากลุงใบ
ไม่ข้าพูดถึงว่ามันแรง
มันแรงใช่ไหม
มันแรงเอาเรื่องเลย
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าแรงมันแรง ไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าไปกันดีกว่าลงไป
ไป
ผมทำใจโอเคทำใจที่จะเข้าไปแล้วแหละ ยังไงมาถึงแล้วก็ต้องเข้า
เข้าไปกันดีกว่า ไป เอ็งก็ค่อยเดินอ่ะ
ครับ
ค้างคาวเยอะเลยนี่
เยอะเลยครับลุงใบ
ลุงได้กลิ่นเหม็นบางอย่าง
เหรอผมได้กินตั้งแต่ยังไม่เข้าลุงใบกลิ่นเหม็นอะ
ไม้นี่มันอะไรกันวะ
อือหือ เมื่อไหร่จะสุดสักทีวะน้ำเนี่ย โอ้โหคนน่ากลัวเลยทุกคน เลย คนน่ากลัว
ผีป่าตนไหนที่อยู่ในถ้ำนี้
เฮ้ยลุงใบเอาจริงเหรอ
ขอให้ออกมา
ลุงใบ ลุงใบใจเย็นๆนะ
ผีที่เอ็งว่าเนี่ย
คิดก่อนพูดนะลุงใบ
มันเป็นผีชั่วใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นผีชั่วก็ดีแล้ว
อือ
เดี๋ยวลุงจะกำลาบให้มันหมดเลย
อือ ตอนนี้เปียกยันไข่อะพี่ แล้วไม่มา
ค่อยๆเดิน
คันด้วยคันด้วย
อย่าว่าแต่เอ็งเปียกเลยลุงก็เปียก
ลุงใบผมเปียกยันไข่อะ แล้วผมคันด้วย คันแล้วนะคันไวมากสงสัยน้ำเสียจัดเลยอะ
เอ็งดูสภาพน้ำสิ มันใช่ที่ที่เราควรเข้ามาหรือเปล่าล่ะ
โอ้นี่ทุกคนนะผมกับลุงใบจัดมาขนาดนี้ทุกคน
เอ็งบอกว่าเป็นผีชั่วลุงก็เลยมาน่ะ ถ้าเป็นคนอื่นชวนลุงน่ะลุงไม่มาหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เอ็งอย่าตื่นตระหนกสิ
เหมือนมีอะไรตามหลังผมลุงใบ
ค่อยๆเดิน
แม่งไม่สุดสักทีอ่ะลุงใบเลย ผมอยากจะขึ้นจากน้ำอ่ะผมคัน ไปหาน้ำที่ไหนล้างเนี่ยอีกหลายกี่ชั่วโมงวะเนี่ย แล้วตุ่มจะขึ้นขาผมก่อนเมื่อลุงใบ
สถานตรงนี้
โห
มันเฮี้ยนมากเลยนี่วะ
เฮียนจริง
ข้าเจอตัวมันแล้ว
เฮ้ย ลุงใบ
เอ็งเจอหรือเปล่า
ผมไม่เจอเจอแต่ค้างคาว
ข้าเห็นมือมันออกมาจากด้านใน ใกล้จะพ้นน้ำแล้ว เอ็งรีบเดินเร็ว ทีนี้
เอา
หรือเอ็งได้ยินชาวบ้านเขาเล่ากัน
ผมได้ยินชาวบ้านเขาเล่ากันครับลุงใบ ตอนนี้ผมกับลุงใบเข้ามา ไกลมากแล้วนะทุกคนนะ โอ้ โอ้ ผมกลัวไอ้พวกตัวปรสิตอะไรมันจะเข้าตูดผมมาลุงใบ
มันหายไปไหนแล้ววะ ข้าหาไม่เจอแล้ว
โอ้มีถ้วยชามเก่าด้วยลุงใบ เหมือนว่าเคยมีคนอาศัยอยู่ในหน้าที่อย่างเนี้ย
ข้าว่า
ไอ้ผีตัวนี้แน่เลย
น่าจะเคยมีคนอยู่ในนี้นะ
ไอ้ผีตัวนี้แน่เลย
เมื่อหลายพันปีแล้ว
โอ้โหดูเขาโครงดิ โอ้โหข้างในยังมีทางไปได้อีกไกลเลยลุงใบ นี่ทุกคน นี่คือแร่คือพลอยนะครับผมนะที่เห็นนะ เฮ้ยเหมือนมีมืออะไรคืบคลานลงมาว่ะ ผมหลอนจริงนะลุงใบนะ โอ้
นี่คือบริวารของมัน
ค้างคาวเนี่ยเหรอ
ข้ารู้ได้เลย เอ็งอย่าให้ไอ้ค้างคาวนี่มันกัดเอ็งเชียวนะ ไม่งั้นเอ็งจะเป็นบ้า
โรคพิษค้างคาวเหรอ โรคพิษค้างคาวบ้าเหรอลุงชัย ลุงชัยลุงใบ ชอบเรียกชื่อผิด
ใช่แล้ว
โรคพิษค้างคาวบ้าใช่ไหม
มันเป็นโรคที่มาจากค้างคาวเนี่ยแหละ
โควิด-19 อ่ะ
เอ็งอย่าโดนกัดเชียวนะ
อ๋อยังไปได้เหรอลุงใบ
มันสุดแล้วนี่ เมื่อตะกี้ข้าเห็นมันตรงนี้แหละ ตัวดำเมี่ยมเลย นี่มันไม้อะไรกันวะ
ไม้อันนี้เปล่าไม้ไอ้ไม้กางเขนนะลุงใบที่เขาไว้เผาศพอ่ะ ไอ้ที่เขาไว้ ตั้งตอนมีศพอ่ะ แสดงว่าตรงข้างหน้าที่ลุงใบเหยียบอยู่มีคนตาย
ตรงนี้หรือ
<laughs> น่าจะใช่เพราะว่าไม้กางเขนมันตั้งตรงเนี้ย แสดงว่าลุงใบเหยียบศพเฮ้ย
ไม่ต้องตกใจไป
แม่งโคตรสุดเลยลุงใบ
ตั้งสติให้ดี
ตั้งสติดีผมจะเป็นลมอะตอนลุงใบตอนนี้กลิ่นเหม็นยิบหาย
โอ้ ไม้เยอะเลยนี่ว่า
ลุงใบระวังโดนไอ้ลูกสมุนผีนะ บินว่อนเลยนั่นน่ะ ลุงใบจับกินสักตัวดูโอ้โหตัวแป้งๆทั้งนั้นเลยลุงใบ
ข้าบอกเองแล้วว่าข้าไม่กินเนื้อสัตว์
โอ้โหนี่
เองจำไม่ได้เลย
ค้างคาวพันธุ์ใหญ่นะลุงใบนะตัวใหญ่นะไม่ใช่ค้างคาวตัวเล็กนะ สองตัวนี้ลุงใบอิ่มอะ
ข้าไม่กินเนื้อสัตว์
โอเค
ข้าบำเพ็ญศีลกินเจ
เฮ้ย มีเหล็กด้วยเหรอลุงใบ เหล็กหรือไม้วะ ไม้
ข้าดูเหมือนไม้น่ะ ตอนนี้ข้าสัมผัสไม่ได้แล้ว ว่าไอ้ตัวที่ข้าเห็นนี่มันไปอยู่ตรงไหน แล้วลุงจะเรียกมันออกมา ถ้าเองเจอมันแล้วเองจงตั้งสติให้ดีนะ
อืมครับ
อย่าไปสบตามันเด็ดขาด
อืม
เองเข้าใจไหม
เข้าใจครับ มันมา
เอ็งได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
เสียงมันกรีดร้องน่ะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนช้างป่าลงไป
มันอยู่ตรงโน้นนี่ เอ็งเห็นไหม ตัวดำๆน่ะ
ไหนอะ ไหนอะลุงใบ
อยู่ในโพรงด้านโน้น
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่
เสียงมันกรีดร้องดังมากเลย
โอ้โหเข้าไปได้ไกลเลยลุงใบ
ลุงสัมผัสได้ว่า เหมือนมันไม่อยากให้เราเข้ามาน่ะ
ผมว่าไม่ต้องปล่อยไปดีกว่าลุงใบ เราอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยดีกว่า ถอยดีกว่ามั้ง
ลุงสัมผัสได้ว่า มันทุกข์ทรมานมากเลย
ลุงใบอยากเอ้ยลุงใบอยากจะปลดปล่อยมันเหรอ
แต่วันนี้ ข้าเอาของมาไม่ครบ คงจะปลดปล่อยดวงวิญญาณของมันไม่ได้
ผมว่านะลุงใบตอนนี้ลุงปลดปล่อยผมก่อนดีกว่าผมคันมากเลยตอนนี้ ลุงใบปลดปล่อยผมก่อนดีกว่านะตอนนี้น้ำเปียกผมขึ้นมายันไข่
เหมือนว่า มันไม่ได้อยากทำร้ายคนน่ะ มันแค่ต้องการ ที่จะให้ดวงวิญญาณของมันเนี่ย ไปสู่สุคติน่ะ ลุงสัมผัสได้
ครับ ผมก็สัมผัสได้ลุงใบ
ครั้งนี้
เหม็นมาก
ลุงไม่ได้เอา ของมาที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณ คงจะต้องเป็นคราวหน้าแล้วแหละ
ได้เลยลุงใบ
เอ็งจะออกไปหรือยังล่ะ
ออกแล้วครับ ถอยกันดีกว่าลุงใบมันเหม็นนะ
เดี๋ยวมารอบหน้า ข้าจะพาเอ็งมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของมัน
ได้เลยครับ ตอนนี้ลุงใบปลดปล่อยผมก่อนนะ ผมเหม็นนะ มีแต่คราบเลือดคราบอะไรอ่ะทุกคนดูดิ
ข้าไม่รู้นะว่าเอ็งชื่ออะไร เอ็งอยู่ที่นี่เอ็งคงทรมานมากเลยสินะ เดี๋ยวมารอบหน้าลุงจะมาปลดปล่อยวิญญาณเอง
ตอนนี้ปลดปล่อยผมก่อนลุงใบ
ไม่ต้องร้องไห้หรอก
ใครร้องไห้อ่ะ
ลุงสัมผัสได้ว่ามันทรมาน มันร้องไห้อยู่
มันน่ากลัวไหมลุงใบ
เสียงร้องน่ากลัวมากทำเอาลุงเนี่ยน้ำตาแทบไหลเลย
เหรอน้ำตาลุงแทบไหลเลยใช่ไหม ผม
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ส่วนผมว่าอ้วกแทบแตกลงไปเหม็นเคียงข้าวชิบหายลงไป
งั้นเองก็ออกได้แล้ว
ไป
เอ๊ะ
โอ้
ข้าสัมผัสได้ว่า
สัมผัสอะไรอีกอะลุง
เหมือนเขาจะให้ของศักดิ์สิทธิ์กับเรานะ
ให้อะไรอ่ะ
เหมือนเขาอยากให้เราเห็น สิ่งล้ำค่านะที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้
อ๋อเพื่อเป็นการตอบแทนที่ลุงใบไม่ทำอะไรเขาเหรอ อะไรอ่ะ
ลุงสัมผัสได้ว่าอยู่แถวนี้แหละ
นี่ว่าดำๆอ่ะ อันนี้ดำๆคืออะไรลุงใบลุงใบนะ ดำๆนะ
ลุงไม่รู้
นี่อันนี้
น่าจะเป็นหินเลยนะ
เหมือนเป็นเหล็กไหลเลยอ่ะ อันนี้พอที่เขาให้เราอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวลุงขอสัมผัสดูก่อน
ผมสัมผัสเห็นก่อนลุงใบแล้วนะคืออะไรข้างใน ลุงใบดูดิ ใช่นี่อ่ะมันคืออะไร สีสวยด้วยนะ
อันนี้แหละที่เขาอยากให้เราเห็น เขาบอกลุงว่าเอาไปได้ และอย่าลืมมาปลดปล่อยเขาด้วยนะ เอาเอ็งเอาไปสิ ลุงไม่ต้องการหรอกสิ่งพวกนี้
เหรอ ก็นี่
ลุงอยู่ในป่าบำเพ็ญศีลกินผักกินเจ ลุงไม่ต้องการของพวกนี้
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าขายได้เปล่าไอ้นั่นอ่ะ ถ้าขายได้เดี๋ยว ผมหาเมียให้ลุงใบสักคนหนึ่ง
ลุงไม่เอาลุงไม่ต้องการเมีย นี่ไง
อะไรอ่ะ
ลุงรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากให้เราเห็น ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมี4 ชิ้นน่ะ เอา
คืออะไรอ่ะ
ลุงไม่เอาเอ็งเอาไปสิ เก็บไว้ให้ดีนะ เขาบอกว่าเป็นของล้ำค่า
เดี๋ยวลุงเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมถือกล้องสองกล้องอ่ะ ถ้าลุงไม่เอาออกไปออกจากถ้ำนี้ได้นะลุงค่อยให้ผมแล้วกัน
ได้
ถ้าลุงเอาก็แบ่งคนละครึ่ง เอายังมีอีกเหรอ
นี่ไง
มีทั้งหมดกี่ชิ้นครับลุงใบ
ป้า สวยงามมากเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะลุงใบผมเจอแล้วนั่นน่ะ
ป้า ข้าสัมผัสได้ว่า เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ไหนลุงใบผมขอดูชัดๆหน่อยได้ไหม
อ้าว
ทั้งหมดกี่ชิ้นลุงใบ
เขาอยากให้เราเห็นแค่4 ชิ้น
พอดีเลยคนละสอง
เขาบอกว่า ถ้าเราปลดปล่อยเขา จะให้เราเห็นมากกว่านี้ เขาบอกว่านี่เป็นการตอบแทนที่เราไม่ทำลายเขา เอ็งอยากจะออกไปหรือยังล่ะ
ผมอยากออกแล้ว
เดี๋ยวข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของเอง
ตอนนี้ลุงใบปลดปล่อยผมก่อนเถอะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ผมไม่ไหวแล้วผมเหม็น
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวลุงจะมาปลดปล่อยเอง
กับ
เดี๋ยวลุงไปก่อน
ลุงใบไม่กลัวเหรอครับ
ลุงไม่กลัวหรอก
แค่ผมนึกภาพที่ลุงใบพูดนี่ผมก็สยองแล้วนะ
ลุงผ่านสิ่งพวกนี้มาเยอะแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรที่ลุงกลัวหรอก เองจะออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่อยๆเดินนะ ไอ้เจ้าแดงเนี่ยมันให้ มันเรียกว่าอะไรนะรองเท้าเลย ข้ารู้สึกว่าใส่แล้วมันสบายเท้ามากเลย
อืม ปกติลุงใบไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ปกติลุงไม่ใส่ แต่ว่าได้ใส่แล้วลุงติดใจ
อืม
ลุงชอบเลยแหละ มันไม่เจ็บเท้าเวลาเหยียบหินเหยียบน้ำน่ะ
เดี๋ยวผมพาลุงไปที่ที่หนึ่งลุงใบลุงน่าจะชอบเลยอะติดใจเลยอะ
ที่ไหนหรือ
ตัวเมืองราชบุรีอะลุงใบ
ข้าไม่รู้จัก ข้าไม่เคยไปหรอก
ไปลุงใบ ตะปูสะกดวิญญาณผีเปล่า
เอ็งอย่าไปยุ่งดีกว่ามันเป็นของไม่ดี
สะกด สะกดวิญญาณตะขาบ <laughs> มีตะขาบอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้แมลงสาบ แหมบอกผมอย่าไปยุ่งลุงใบไปจับ
ลุงสัมผัสดูว่าเป็นฝีมือของใคร เท่าที่ลุงสัมผัสดูเมื่อสักครู่ มันเป็นหมอผีมาสะกดวิญญาณผีน่ะ
เออ เออไอ้รอยดำๆนี่คือรอยอะไรไม่รู้ลงไปตั้งข้างบนผนังเนี่ย
เป็นคล้ายๆรอยขี่ของเหล็กไหล
รอยขี้ของเหล็กไหลอะ
ใช่แล้ว
เหล็กไหลมีขี้เหรอลงไป
มีสิ
อืม
เอ็งรีบออกมาเถอะ
อืมผมก็คิดแบบนั้น
ห้องนี้ยาวมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันไปสุดตรงไหน
ยาวจริงลงไป
รีบออกมาเถอะ
อืม หมายถึงผีหรือว่าให้หมายถึงเราสองคนรีบออก
เอ็งนั่นแหละ
อ๋อ รีบออกมาเถอะผมตกใจเลยอยู่ข้างหลังเนี่ยเสียวข้างหลังเลยลงไป
มันไม่ทำร้ายเอ็งหรอก
ไม่
มันแค่อยากออกจากสถานที่ตรงนี้
โอ้ ตอนเรามามันยังไม่มืดเลยอะ ออกทีมันมืดตึ๊บลงไป
เอ็งเจอไหมนี่
นี่มัน
ไม่รู้ว่าในเมืองนี้เขาเรียกตัวอะไร
อึ่งอ่างลงไป
อึ่งอ่างหรือ
ครับกินได้นะ
ชื่ อมันเพราะจังเลยนะ ลุงไม่กิน
อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งล้างโอ่ง
เองนี่นะ เป็นคนเฮฮานี่ว่า ลุงชอบนะ
ผมเป็นคนสนุกสนานลงไปเดี๋ยวว่างๆผมพาไปตัวเมือง
เฮฮา
แจ่มๆเลย
เองจะพาลุงไปทำไมหรือ
พาไปหาของดีลงไปแจ่มๆเลย
ของดีที่เองว่ามันคืออะไรหรือ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกไม่ได้เดี๋ยว
ถ้าเองพา ลุงไปทำสิ่งไม่ดีนะลุงไม่ไปนะ
ทุกคนตอนนี้ผมกับลุงใบออกมาแล้วนะ กว่าจะออกมาได้ ชุ่มฉ่ำดีจริงๆลุงใบ
ออกมาแล้วขากระเปียกไปครึ่งตัว เท่าที่ข้าสัมผัสได้เนี่ย ดวงวิญญาณที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้
ครับ
เหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือ เหมือนอยากจะไปผุดไปเกิดนะ
รอบหน้าก็มาปลดปล่อยหน่อยนะลุงใบ
ข้าตกลงกับเขาแล้วว่ารอบหน้าข้าจะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขา
ไปลุงใบเดินไปก่อน มันเหม็นอยู่ข้างหน้าถ้ำมันเหม็น
เอ็งอย่าลืมของดีที่ข้าให้ลูก เอ็งอย่าลืมของดีที่ข้าให้เอ็งนะ
ผมไม่ลืม
พกติดตัวไว้นะ
ได้ ผมคำไหนคำนั้นลุงใบบอกอย่าพาไปผมพาลุงใบไปอยู่แล้ว ลาดลีลุงใบ
พาลุงไปลุงก็ไป
ตัวเมืองลาดลีลุงใบมีของดี
ของดีอะไรวะ
ลุงใบผิดทางเหรอ ทางนี้เปล่าเราขึ้นมาทางนี้เปล่า ถูกปะ
เฮ้ย นี่มันหน้าผานี่วะ
หายทางงานนี้หาทางกลับไม่เจอ ทางนี้ลงไปทางนี้ปะ น่าจะทางนี้
นั่นมันหน้าผาไม่ใช่หรือ
ก็ต้องอ้อมหน้าผาลงไปถูกแล้วลงไปเดินไปทางนี้แหละ
ไป
ไป เราก็มาทางนี้
สโลงผ้าก็หลุดเอาหลุดเอา
เปลี่ยนไปใส่กางเกงดีกว่าไหมลุงใบ
ไม่ละ หาชิ้นอย่างนี้
ผมซื้อยีนให้สักตัวหนึ่ง
ลุงไม่เอา
ลุงใบแต่งตัวดีๆเนี่ยผมหญิงบ้านป่ารอลุงใบอยู่เยอะเลยนะลุงใบนะ
ข้าไม่ต้องการเมียแล้วอายุป่านนี้แล้ว
เอา สาวๆกันเหลี่ยงกันลุงใบ20 กว่าๆน่ารักน่ารักอะ
ลุงไม่เอา เองอย่าทำให้ลุงประสาทแตกที
ลุงใบต้องเจอก่อน อะไรนะ
อย่ามายั่วยุลุงเลยลุงไม่เอา
ลุงทางนี้ทางนี้นี่ ลงมาทางนี้
ค่อยๆเดินนะ
ครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมกับลุงใบก็เดินออกมาถึงที่เราจอดรถกันไว้แล้วนะทุกคนนะจะให้ดูนี่ของที่ลุงใบให้ผมมา นี่เขาเรียกว่าอะไรครับลุงใบ
อันนี้เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
โอ้
ของดีที่ข้าเอามาจากเมืองลับแลน่ะ
อันนี้ครั้งแรกเลยนะสาบานว่าเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลุงใบ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์พี่ ลุงใบเก็บไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ข้ามีไม่มากหรอกก็พอมีแบ่งให้นิดหน่อย
อ๋อทุกคนถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวสั่งซื้อที่ลุงใบได้นะพี่นะสั่งจองสั่งไว้บูชากัน
ถ้าใครอยากจะได้เอาไว้บูชา ก็ติดต่อมาทางลุงได้นะ เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์ลุงเนี่ยคอยตอบ
อันนี้ถ้าเรามีไว้นี่มันเขาช่วยเรื่องอะไรครับลุงใบ
ก็ช่วยในเรื่องป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ช่วยในเรื่องค้าขาย เอ็งไปไหนมาไหนเขาจะคอยคุ้มครองเอง
อันนี้ผมไม่เคยเจอเลยเกิดมาเพิ่งสาบานเพิ่งเคยเจอ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นี่นะ เป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์หายากนะ
อันนี้ลุงใบให้ผมหมดเลยเหรอเนี่ย
ข้าให้เอ็งเก็บไว้
โอเคขอบคุณมากครับลุงใบ
เอ็งจะเอาไปให้ใครก็เอาไป
ขอบคุณมากครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็ เดี๋ยวลูกศิษย์ลุงใบเขาตอบนะ เขาตอบแชทนะครับทักหาลุงใบได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ลุงใบมาปักหมุดคอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ลุงใบทุกคนก็ทักเข้าไปหาลุงใบกันได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะบอกลูกศิษย์ของข้าให้
โอเค ครับ โหวันนี้มาก็สุดตีนกันนะลุงใบนะเข้าไปในถ้ำลุยกันกลิ่นเหม็นมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในถ้ำมีบางสิ่งบางอย่างด้วย รอบต่อไปลุงใบจะมาปลดปล่อยนะครับทุกคน
เดี๋ยวข้าต้องมาแน่ๆเพราะข้าตกลงกับเขาไว้แล้ว
โอเคนะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ลุงใบด้วยพี่คลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับพี่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ